เดี๋ยวเก็บ
ถ้ามองจากด้านนอกประตูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม้ที่เราเห็นที่มันสีเข้มแบบนี้นะครับ ปกติไม้สักมันจะสีซีดๆสีมันจะออกแนวขาวๆนะครับ เมื่อเราทาสีเรียบร้อยนะครับ สีมันจะเข้มแบบนี้เลย หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าใช้สีอะไร สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะพามาชมการทำประตู ซึ่งตรงนี้เป็นประตูด้านหลังบ้านนะครับ เป็นบ้านสวน แต่บ้านยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ผมทำกำแพงรอบรั้วไปแล้ว แล้วก็ประตูหลังตรงนี้มันยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เป็นประตูล้อเลื่อนนะครับ นี่ เพิ่งทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามมากเลยตรงนี้นะครับ โครงสร้างนะครับ ตรงนี้ที่ทาสีขาวคือเป็นโครงเหล็กนะ ซึ่งใช้เหล็กขนาด3คูณ 1.5 นิ้วนะครับ ส่วนตรงนี้คือไม้นะครับ ใช้ไม้สักทำสีจะสวยมากเลยนะครับ ซึ่ง ไม้นี่ก็คือซื้อจากในห้างมานะครับ มันเป็นไม้สำเร็จความยาวนี่คือเรามาตัดเอง นี่ก็ถ้ามองจากด้านนอกประตูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยทำเองไม่ได้จ้างช่างเลยนะครับ ช่วยกันทำในครอบครัวนะครับนี่ ถามว่า ยากไหมนะครับ ก็ไม่ยากนะ ซึ่งตรงนี้เราก็มีเครื่องมือมีสว่าน มีหินเจีย มีไฟเบอร์ตัดเหล็กนะครับ ก็สามารถทำได้เลยตรงนี้นะครับ คือช่องว่างของประตูตรงนี้185เซนติเมตรนะ 1.85 เวลาปิดนะครับ ผมก็ วัดระยะจากตรงนี้นะครับเนี่ย ผมก็ให้เผื่อนะครับ ในการทำประตูมันต้องเผื่อไว้ตรงนี้หน่อยนึงนะ เพื่อไอ้โครงตรงนี้มันจะได้กั้นไว้นะครับ ประตูเนี่ยเราจะไม่ทำเท่ากับ185เซนติเมตรนะครับ มันต้องกว้างกว่านั่นเองนี่ ก็ความยาวของประตูคือ 2.3 เมตรนะครับ ความสูงนี่คือ จากขอบตรงนี้นะครับ ถึงขอบด้านล่างเนี่ย 1.5 นะครับ ประมาณ159เซนติเมตรนะครับสำหรับขอบประตูทั้งบนเนี่ย นี่ ประมาณนี้เลย ถ้าเราวัดขนาดตามแบบของเราเรียบร้อย เราก็ไปซื้อเหล็กมา ซื้อเหล็กจากในห้างหรือตามร้านขายวัสดุก่อสร้างต่างๆซื้อเหล็กมาให้เขามาส่ง เราก็ตัดตามแบบนะครับ ส่วนตรงมุมเนี่ย นะครับถ้าจะให้สวยนะ เราต้องตัดมุม 45 องศาเวลาเข้ามุมแล้วมันจะสวยนะครับ นี่ก็เป็นโครงประตู เป็นโครงเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เหล็กกล่อง2คูณ1นิ้ว แล้วก็ใส่ลูกล้อ ล้อตรงนี้เป็นล้อสแตนเลสนะ ขนาด 3 นิ้วนะครับ รางนะครับ ก็เทคานเองนะนี่ช่วยกันเทคานผสมปูนเอง ถามสูตรจาก ช่างทั่วไปนะครับเขาก็มีสูตรตายตัวอยู่แล้วในการผสมปูนเทคานตรงนี้นะ รางนี้ก็สำคัญนะครับ ระดับน้ำต้องได้ด้วย สิ่งสำคัญตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดไฮไลท์เลยก็คือไม้ที่เราเห็นที่มันสีเข้มแบบนี้นะครับ ปกติไม้สักมันจะสีซีดๆสีแบบ สีมันจะออกแนวขาวๆนะครับ เมื่อเราทาสีเรียบร้อยนะครับ สีมันจะเข้มแบบนี้เลย หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าใช้สีอะไร สีตรงนี้มันคือสีวอลนัทนะครับ สีวอลนัทเงา นี่ทา3รอบครับ สีที่ใช้คือสีของวูดเทคนะครับ ก็จะมีการผสม เป็นสูตรเฉพาะของเขา มันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็ถามพนักงานขายเขานะครับ เขาก็แนะนำมาตรงนี้ แล้วเราก็เอามาลองทา ก็สวยจริงๆครับ เยี่ยมจริงๆ ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูครับวิธีการขั้นตอนในการทาสีถือว่าสำคัญนะครับ สวยไม่สวยก็คืออยู่ที่สีนั่นเองอันนี้เป็น เสาเหล็กประตูทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบานประตู เนี่ย แล้วก็อีกอันนึงนะครับเนี่ยเรามาดูไม้ ตรงนี้นะครับ เป็นไม้ขนาด 1.5 เมตร ความกว้างก็ประมาณ3 นิ้วนะครับ ซื้อมาจากในห้างนะครับ เป็นไม้สักแท้ๆเลย มัดละ 5 แผ่นนะครับ มัดหนึ่งก็ประมาณ 500 กว่าบาท ซึ่งตรงนี้เราก็จะเอามาแกะเตรียมตัวทาสีนั่นเองเนี่ยนะครับ ผมซื้อมาทั้งหมด 7 มัดนะครับ ก็เผื่อไว้ด้วย
เดี๋ยวจะเป็นคนทาสีไม้
เขาจะชอบมากเลยนะทาสี
ค่ะ
ที่ทำประตูรั้วหน้าบ้าน
เหมาเองหมดเลย
เขาทาสีคนเดียวเลยนะ ปกติเรื่องทาสีเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างยุ่งยากเนาะโดยส่วนตัวนะ โดยทั่วไปจะคิดว่าเป็นเรื่องยากต้องขัดต้องโอ้ต้องผสมสีนะนี่อีกรอหลายรอบนะครับ มาเจอเขาทำหน้าบ้านคนเดียวก็เลย อึ้งเลยนะครับ ว่าทำไมมันทาง่ายขนาดนั้น <laughs> ก็วันนี้เรามาดูครับขั้นตอนการทาสี สีที่เราจะใช้กันนะครับ เป็นสีทาเหล็กแล้วก็ทาไม้ด้วย ไม้ตัวนี้เป็นไม้สักได้ซื้อสีมาครับสำหรับทาไม้เป็นของยี่ห้อวูดเทคนะครับ มันมีอะไรบ้างหน้าไหนนะ กี่กระป๋อง
อันนี้เป็นสีนะคะ วูดเทค แล้วก็จะมีรองพื้นด้วยนะคะ เราซื้อรองพื้นมาด้วย
มีสองกระป๋องนะครับ
มีรองพื้น มีสี แล้วก็มีน้ำมันผสม อันนี้เป็นน้ำมันผสมสีทาไม้นะคะ ก็จะเป็น วูดเทค
WT 400
วูดเทค WT 400 เป็นน้ำมันผสมนะคะ ตัวนี้เป็นทินเนอร์คุณภาพสูง
ปกติถ้าสีทั่วไปเขาผสมทินเนอร์เนี่ย มันผสมอยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องผสมของมันน่ะ ถ้าไปใช้ทินเนอร์ทั่วไปที่ว่าทินเนอร์ 3A เนี่ย มันจะกัดสีสีมันจะ เสียหายได้นะครับ อาจจะไม่สวยนะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็น ตัวขั้นตอนแรกเลยที่เราจะเอามาทำความสะอาดพื้นไม้นะคะ ให้พื้นไม้สะอาดโดยใช้ผ้าจุ่มแล้วก็เช็ดนะคะ
เช็ดทำความสะอาดไม้เอาง่ายๆนะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะ สีที่เราซื้อมาคือ มีเป็นสีแล้วมีรองพื้นเนาะ หลังจากนั้นเราก็ทาสีรองพื้นเข้าไป
ทาสีรองพื้นก่อน
สีรองพื้นอันนี้เป็นสีรองพื้น วูดเทค ไฮบริด ควิ๊กไพรเมอร์ นะคะ คือเราไปดูยี่ห้อตรงนี้เลยก็ได้นะคะ คือ วูดเทค ไฮบริด ควิ๊กไพรเมอร์เลย
คลิกไพรเมอร์
แล้วเราก็จะดูตรงนี้เขาก็จะเขียนไว้เป็นภาษาที่เห็นชัดๆเนาะว่าเป็นสีรองพื้นนะ อะไรเงี้ย อันนี้เป็นสีจริงนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรารองพื้น ด้วย วูดเทค ไฮบริด คลิกไพรเมอร์ เสร็จแล้วนะคะ ที่เป็นเขียนว่าสีรองพื้นนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เราลงแค่รอบเดียวนะ เราก็จะลงด้วยสีของสีไม้เลยค่ะ ที่เราต้องการ แต่วันนี้เราเลือกสีวอลนัท
เราใช้สีวอลนัท
เพราะว่ามันจะเหมือนทำให้ไม้ที่แบบว่าดูดิบๆอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ดูแบบเป็นไม้แก่ไม้ดูแบบสวยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ถ้าสีวอลนัท ก็ ตัวสีวอลนัทเนี่ย ตัวสีของมันอะเราใช้ วูดเทค ไฮบริด วูดการ์ด ยูริเทน ไฮบริด
ยูริเทนไอรุ่นก่อนที่เราใช้มันไม่ใช่มันไม่มียูริเทนไฮบริด
ใช่
อันนี้เป็นตัวใหม่
เป็นตัวใหม่
นั่นเลยนะ
ก็คือแห้งไวเขาบอกแห้งไวตอนนั้นก็ถือว่าไวแล้วนะคะ
ก็สำหรับสีวอลนัทตรงนี้มันเป็นสีแบบแห้งไวนะครับสามารถทาทับได้ภายใน 2-3 ชั่วโมงได้เลยครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะคะ แล้วก็กลิ่นก็คือไม่แรงนะคะกลิ่นไม่แรง
กลิ่นไม่แรง
สีรองพื้นก็จะใสนะคะ สีจริงก็ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าเราอยากได้สีอะไร นี่ทาอย่างนี้
อย่าง ไหน
แค่นี้นะ
ทาแล้ว ระหว่างที่เรารอสีทาไม้ให้มันแห้งนะครับทีนี้ก็จะมาทาสีทาเหล็กนะครับก็คือว่าตรงนี้โครงสร้างประตูของเราที่เราทำไปแล้วเชื่อมเรียบร้อยเราจะทำความสะอาดด้วยตัวทินเนอร์อันนี้คือทินเนอร์นะครับ WT 500แต่ตรงนี้เขาจะบอกเลยนะครับว่าผสมสี Hero Latex สี Hero Latex ก็คือตรงนี้เป็นสีขาวที่ผมซื้อมาเนี่ยสีขาวนะครับ ก็เอาไว้ผสมนะในการทาเหล็กแล้วก็ไอตัว WT 500เนี่ยเอาไว้ผสมสีรองพื้นทาไม้นะครับ วูดเทค ไฮบริด ควิกไพรเมอร์ ก็คือตัวนี้นะครับคู่กันเลยนะเนี่ย Hybrid Quick Primer ผสมสีรองพื้นนะครับมันจะช่วยให้ แห้งเร็วเพิ่มความเงางามให้สี นะครับไม่เป็นฝ้าอะไรตามนี้นะครับถ้าเราใช้คู่กันมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของสีของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราใช้ตรงนี้เลย ครับผมหลังจากที่เราทาสีเป็นรอบที่3เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เอามาตากให้มันแห้ง ตอนนี้สีแห้งทั้งหมดนะครับ สีสวยมากเลยก็ตอนนี้เก็บ เดี๋ยวเราจะเอาไปวัดขนาดแล้วก็ตัดเพื่อเตรียมยิงสกรูยึดกับ ตัวโครงเหล็กตัวบานประตูเดี๋ยวไปเตรียมตัดครับผม นี่นะครับก็เก็บไว้ตรงนี้เลย อันนี้เป็นไม้สเปคเดียวกันที่ผมซื้อมานะครับสังเกตว่า สีไม้ที่ยังไม่ได้ทาสีนะครับเนี่ยนะไม้ที่ยังไม่ได้ทาสีแบบนี้แล้วก็ที่ทาสีแล้ว จะเห็นความต่างแบบชัดเจน มากๆเลยครับผม สังเกตว่าผมทาสีเข้าไปเนี่ย ไม้มันจะมีความเงาในตัวเลยนะครับ เนี่ย ไม่ได้ลงอะไรเคลือบเลยนะ สังเกตความต่างลายไม้ก็ออกสวยด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำการทาสีไม้ไปเรียบร้อยตอนนี้ก็พร้อมแล้วจะเอาไม้ยิงสกรูยึดติดกับบานประตูนะครับ สำหรับการยิงสกรูครบทุกตัวแล้วนะครับ 26 แผ่นคูณ 3 ประมาณกี่ตัวยิงสกรู เราจะใช้ถ้าทั่วไปเราใช้ขี้เลื่อยนะขี้เลื่อยผสมกาวลาเทคอุดหัวน็อตหัวสกรูนั่นแหละแต่ว่าตรงนี้ของเราไม่ได้ใช้ขี้เลื่อยนะครับตรงนี้ก็ใช้แบบสำเร็จรูปเลยไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนั่นเนี่ย Woodtech Wood Filler เป็นตัวอุดรอให้ตัว Woodtech Wood Filler เนี่ยมันแห้งเราก็จะเอาสีมาทา ทับตรงหัวสกรูเก็บงานนั่นเองครับครับผมก็สำหรับการทำประตูเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แบบเดี๋ยวเราจะยก ประตูตรงนี้นะครับไปติดตั้งไปวางไว้ตรงรางที่ด้านหลังบ้านสวนเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะ ขนใส่ซาเล้งไปนะครับ ใช้ซาเล้งลากไปมาแล้วครับ ไม่หนักมากเท่าไหร่
เออได้กันนี่
ได้เจ้า
ถ้าขี่ไปได้สบาย
ได้ได้เออได้
เอาอย่างเอา
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันเด้งด้วย
ตั้งหลังมากันไหม
พักก่อน
แบบก่อน
แกะแบบก่อนค่ะ
ยังไม่ได้แกะเลย ต้องมาลุ้นกันนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เอามาประตูมาลองเลยนะ
ทำสำเร็จแล้วก็เอามาใส่เลยไม่ได้ลอง
นี่ไม่มันเป็นฟองนี่
ปัดเก้า รถพ่วงยังบ่เป็นอย่างเลย ประตูใส่ก่อนก็ได้ถมทีหลังก็ได้ค่ะลุง
เอาละครับ ลองดูนะครับ หลุด
นี่ ทำมันเดี๋ยวค่ะ เราเหมานั่นเอาเองไหม
ไม่ออก
เดี๋ยวเก็บ
มันนี่รถแล้วมันก็เด้งรถ
นี่
ทั้งคนเมื่อกี้พอเขาดู
นะ ที่บ้านก็ ลงได้ไหม
ได้กะ
หล่อนะ จริงนะ
เดี๋ยวนะ
เอาตัวแม่ตรงไหนสิกะขอพอไปถึง
เขาหนังพ่อของเขาลายบุญกับสวนมัน <laughs> วิชาตาสีมันล่มแต่
ขยับดึงล้างขึ้นแล้วนะรอบนี้นะ
ดึงขึ้นเลยนะอันว่าลองดึงขึ้นเขานะ
แสดงว่าล้างเขาต่ำกว่าปกติหน่อยนะ
ประสบการณ์ในการทำรั้วครั้งต่อไปนะคะ
นี่ครับ ก็ นี่ ลองปิดเปิดดู
มีต้องการไปออกการเข้าแห่
เดี๋ยวต้องเก็บสีใช่ไหมครับ
เราทำการประกอบติดตั้งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลย ส่วนสีตรงนี้ก็ต้องมาด้วยนะครับเพราะว่าต้องมาเก็บสีตอนที่เราขนย้ายนะครับหามขึ้นรถซาเล้งมาเนี่ยมันก็มีรอยถลอกบ้างนะครับสีตรงนี้นะ ก็เอามาเก็บสีตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ สวยงามเลยครับ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจสำหรับประตู นี่ก็ถ้ามองจากด้านนอกประตูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ซึ่งด้านนอกตรงนี้นะครับเราจะไม่เห็น ไอ้แผ่นเหล็กด้านตรงกลางเลยนะครับนี่ แล้วก็ด้านบนนี่คือ จะไม่เห็นหัวสกรูเลยนะเพราะว่าตรงนี้เราจะใช้ ตัวอุดด้วยนะครับ ซึ่งปกติถ้าทั่วไปเราจะใช้ขี้เลื่อยผสมกับกาวลาเท็กซ์แล้วก็ อุดตรงหัวสกรูนะครับ แต่ตรงนี้เราจะใช้เป็นตัวอุดของวูดเทคเลยนะครับ ซึ่งก็มันทำให้สะดวกนะครับ ไม่ต้องผสมเอง ก็สำหรับงานก่อสร้างตามความรู้สึกผมนะครับ คือมันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะมันเป็นงานที่เราไม่ถนัดและไม่ได้เรียนมา แต่พอได้สัมผัสได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง ได้เทปูนเองได้ฉาบปูน หรือไม่ก็ได้ทำประตูรั้วได้เชื่อมเหล็ก ได้ทำโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับ คือมันรู้สึกว่า มันชอบนะครับ รู้สึกว่ามีความชอบอย่างน้อยๆนะครับ การผสมปูน การเทคานอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าเราพอทำได้และไม่ต้องไปจ้างช่างเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เป็นความชอบ เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะครับ ในลึกๆเลย ก็เหมือนกับ การมองเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า ถ้าสำหรับคนที่ไม่ถนัดไม่ได้เรียนมานะครับ ที่ไม่เคยทำเนี่ยอาจจะมองว่างานไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ยาก แต่สำหรับผมก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเราทำมาเป็นประจำมันก็รู้สึกเฉยๆนะครับ ความรู้สึกตรงนี้ก็เข้าใจนะครับผม สำหรับงานก่อสร้างเนี่ยถ้าเราได้ทำแล้วนะครับ มันเป็นผลงานของเรา เวลาเราปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมอะไรต่างๆภายในบ้านนะครับ และเราทำให้ดีเนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันรู้สึกเลยนะครับว่าชอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชม ที่กำลังสร้างบ้านและกำลังจะทำประตูและยังไม่ได้ทำนะครับ หากต้องการที่จะทำเอง หรือยังไม่มีแนวทางหรือไม่มี แบบยังไงนะครับ ก็สามารถ ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ขั้นตอนตรงไหนถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ต้องขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ